ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับแพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำ How to เป็น Sun Kissed Makeup สำหรับสาวไทยกันนะคะ ยังไงก็ไปดูกันดีกว่าว่ามีวิธีการทำยังไง เริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลง base makeup ของ Benefit ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วยรองพื้นของ MAC ตัวนี้แพ็กจะใช้บ่อยเวลาต้องการได้ลุคที่ผิวสีแทนค่ะ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำของ Eve and Boy นะคะ โดยใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดพ่นลงไปเพื่อให้ฟองน้ำชุ่มนะคะ แล้วก็เกลี่ยทุกอย่างให้เท่ากันค่ะ เมื่อลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แพทก็จะเขียนคิ้วก่อน วันนี้แพทก็จะใช้ Anastasia แบบฝุ่นนะคะ มาเขียนคิ้ว ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าเราจะเขียนคิ้วหรือว่าทาตา เราต้องเคาะแปรงก่อนทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แพ็คก็จะใช้ L'Oreal Highlighting Pen ค่ะ มาสร้างเป็นกรอบคิ้วเพื่อจะทำให้คิ้วดูชัดยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เกลี่ยทุกอย่างให้เข้ากันโดยใช้แปรงค่ะ มากแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้ Too Faced Sweet Peach เหมือนเดิมค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีพาเลตไหนที่สีใกล้เคียงคือสามารถใช้ได้หมดเลย คือเน้นสีน้ำตาลเป็นหลักนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะใช้แค่สีน้ำตาล 3 เฉด ก็คือน้ำตาล สีอ่อน สีกลาง แล้วก็สีเข้มค่ะ แค่นั้นเอง หลังจากนั้นนะคะ สำคัญที่สุดใช้แปรงที่สะอาดนะคะ เบลนทุกอย่างให้มันเข้ากันไม่ให้แยกเป็นชั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใช้ Naked 2 นะคะ สี Chopper เพื่อมาทาบนเปลือกตาให้ตาดูป๊อปขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ จะใช้สี Half Baked นะคะ มาไฮไลท์หัวตาค่ะ แล้วก็ใช้สีดำนะคะ มาเป็นไลเนอร์ที่ขอบตาอีกครั้งนึงค่ะ ต่อไปนะคะก็ใช้ palette เดิม Sweet Peach นะคะ โดยใช้สี น้ำตาลที่เราทาบนเปลือกตาด้านบนนะคะ มาทาเป็น liner ด้านล่างอีกทีนึงค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้สีดำจาก Naked 2 นะคะ มาทาเป็นขอบตาด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ Mistine Maxi Black ค่ะ มาเขียนเป็น Eyeliner นะคะ โดย ลุคนี้เราก็จะเขียนให้หางยาวออกไปนะคะ แต่ว่าไม่วิงหางมากค่ะ แล้วเราก็จะใช้ Intuit ค่ะ Waterproof Gel Liner นะคะ เขียนเป็น Inliner ตาข้างบนนะคะ วันนี้เราก็จะติดขนตาของแม็กนะคะ เบอร์ 34 ขนตาของแม็กจะทำมาจาก เส้นผมนะคะ แล้วก็เป็นขนตาที่ค่อนข้างจะติดง่ายด้วย เสร็จแล้วเราก็จะปาดมาสคาร่าทับนะคะ อันนี้คือเป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ คือปกติแพ็คจะติดขนตาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วถึงจะปาดมาสคาร่าทับอีกทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ liner pen ตัวเดิมนะคะ มาทำเป็น liner บริเวณใต้ตา สันจมูก คาง แล้วก็หน้าผากค่ะ หลังจากที่ลงไฮไลท์เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ bronzing primer แบบครีมนะคะ บริเวณกราม แล้วก็กรอบหน้าหรือบริเวณที่เราต้องการจะ contour นะคะ รวมถึงบริเวณ ข้างสันจมูกด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ blend ทุกอย่างด้วยฟองน้ำค่ะ แล้วก็ บริเวณใต้ตาเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งกับแปรงนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงแป้งฝุ่นค่ะ Laura Mercier นะคะ เหมือนเดิม ลงให้ทั่ว บริเวณหน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ มาเก็บรายละเอียด กรีดทับบริเวณกาวขนตาอีกครั้งนึงค่ะ และแล้วก็มากับแป้งตัวเดิมเลยนะคะ Cover Talk 10 นะคะ คือแป้งตัวนี้แพ็คจะใช้เป็น Setting Powder ส่วนมากก็จะทาบริเวณใต้ตาค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้ Gloss Bronzing Powder นะคะ มาไล่ดั้งแล้วก็มา contour หน้านะคะ ลุคนี้ก็จะเน้นการ contour เป็นพิเศษ เพราะเราต้องการจะให้ผิว เหมือนบ่มแดดหน่อยๆค่ะ ให้เข้ากับลุคนี้ ส่วน Blush On และ Highlight นะคะ วันนี้เราก็ใช้ Palette Hourglass ค่ะ ลุคนี้นะคะ แพ็คต้องการให้เป็นสาว ผิวแทนแล้วก็ตาคมคิ้วเข้มนะคะ แพ็คก็เลยใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลมาปัดขนคิ้วแทนค่ะ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการทาลิปสติกนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะใช้ Colourpop ค่ะ สี Bieber ค่ะ สีนี้สวยมากเลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้เสร็จแล้วนะคะ How to Sun Kissed Makeup สำหรับสาวไทยนะคะ ยังไงก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ ที่สำคัญขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมวิดีโอ ยังไงก็ฝากติชมกันด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย